มีไลฟ์สดให้ได้เบิ่งผ่านทั้งเพจคณะพร้อม นะครับ สารคามฝนตกบอสวัสดีแม่ศรีนวลเลิงพงพันธ์เอบีกรุงเทพครับมันหย่อยมาหน่อยเดียวแม่เบิ่งได้นี่ มันหย่อยมาหน่อยเดียว ลงเม็ดมาบ่เปียกดอก นับลงเม็ดมาบ่เปียก สวัสดีแม่บุญปลูกครับแม่จีราพรคิดฮอดเด้อบอนน อาปาดมาจะใส่นี่ไทยใดนี่ นี่น้องๆกำลังเดินทางมาอันนี้มาจากชัยภูมิ กำลังเดินทางเข้าบ้านพัก เดี๋ยวมือแรงเนี่ยเดี๋ยวมือแรงผ้าเบิงนะครับผ้าเบิง เอ่อน้องๆแดนเซอร์ จากไผเป็นไผเลยผู้พี่น้องส่วนใหญ่ ก็มากันหลายหม่องครับ ไปเล่นวอลเลย์กันอีกทีฝนสิบ่ห้ำบ่ นี่ฝนกำลังมา ชุดเก่าในการแสดงมีบริจาคบ่ค่าทักไปที่หัวหน้าบอยเด้อครับ บอสิเป็นการรับบุคลากร ทุกทุกแผนก บอสิเป็นนู่นนี่นั่นทุกพันยางนะครับต้องไปที่หัวหน้าบอยอย่างเดียวนะครับ ต้องไปหาหัวหน้าอย่างเดียวพี่น้องบ่ต้องตัดสินใจบ่ได้ดอกหน้าที่คือแอดมินครับนำเสนอผลงานการแสดงให้พี่น้องปองไปได้มวลซืนโฮเซล รอในกลุ่มแล้วแม่ชลัมพรแม่โอเด็กนาว่า แม่ยุพินครับแม่พยอมชัยชาดาคิดฮอดเด้อเพิ่นว่า ฝากหลานด้วยนะครับเบานนแม่ธาดาพรสอนโพผู้ใดน้อหลานมันหลายคนโพดแม่จากไผเป็นไผ นะครับ สวัสดีแม่อรวรรณครับ แม่บุญชิดครับบรรยากาศ ฝนบตกฉากตอนนี้เป็นยังไงบ้างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ไอ้ไส้ไอ้แจ็คสิทธิชัย สากแล้วแล้วอ้ายสากแล้วแล้ว เหลือแต่สีติดอย่างเดียวนะครับตอนนี้กำลังเล็งเล็งเห็ดเวทีนะเวทียัง เอาปรับรูปแบบใหม่นะยังบ่ทันแล้วนะครับจากน้อยเพิ่นก็สิติดฉากให้ได้เบิ่งครับ สวัสดีแม่วงเดือนครับแม่พันนีบาวนนท์พรุ่งนี้บอสมีงานที่บมสแม่นครับพรุ่งนี้มี งานมินินะครับมินิหมอลำใจเกินร้อยสี่โมงถึงหกโมงเย็น นะครับกับงานอีสานเขียวครับ บแน่ได้อาจสิไลในกลุ่มปิดก็ได้บ่นั้นก็บ่รู้ แต่มื้ออื่นนี่บ่นั้นไปประจำการอยู่พุ่นละ คิดฮอดบ่นนเด้อ เอ บี เมืองเลยแท้ๆแนว แม่คำเทียม คิดฮอดสุผู้สุคนครับพี่น้อง นะครับ แต่ปีนี้มันแต่แต่ละปีที่ที่หมอลำปิดฤดูกาลมาปิดปิดฤดูกาลไปก็จะเป็นวัฏจักรหรือวัฒนธรรมของ ของหมอลำของทีมงานเนาะบ่ว่าสิเป็นทุกแผนกนะครับบางคนก็ไปอยู่แผนกอื่นไปอยู่ ในส่วนของคณะอื่นบางคนก็ไปทำมา ค้าขายไปทำกิจการของตัวเองก็เป็นเรื่องปกติครับแม่นะปีหน้านี่ก็คือการเป็นเรื่องปกติ นะครับ การเสนอผลงานหรือการ แสดงออกซึ่งวัฒนธรรมหมอลำนี่ก็คือทุกทุกคณะก็คือสืบสานหมอลำคือกัน นะครับแต่ละคณะก็เสนอผลงานในมุมมองแต่ละคณะ นะครับ ในส่วนของคิวงานการแสดงสองร้อยกว่าคิวงานการแสดงครับปีนี้การันตีผลงานการแสดงที่เจ้าภาพเซ็นสัญญาไว้แล้วแล้วก็ปีหกเก้าก็เซ็นไว้ร้อยกว่าแล้วนะครับ ปีหกเก้า ยาวไปฮอดปีเจ็ดสิบเอ็ดนะครับที่เซ็นสัญญาไว้แล้วนะครับที่เจ้าภาพมาเซ็นสัญญามี ในฤดูกาลนี้มี มีเพชรบูรณ์พร้อม เขาข้อแคมสนครับ เมืองเลยก็มีนะครับมีหลายโอ้ยพี่น้องบรรยากาศฝนตกแล้ว ฝนตก ฝน น้องแสดมาไหมคะ บอบแน่ใจครับมามืออื่นมืออื่นหลานบหนามาแต่แต่น่าจะมาช่วงเช้าครับ มาปฐมนิเทศ นะครับสอก็น่าจะมามืออื่นเศร้าก็ข่าวจอบเบิ้งครับตั้งเพจคณะนะครับ อันนี้กำลังน้องๆกำลังเตรียมความพร้อม ติดกระจกเดี๋ยวก็เอาศาสตร์มาปูมือเศร้านะครับ ก็จะมีการปฐมนิเทศแล้วก็กิจกรรม เชื่อมความสัมพันธ์ นะครับระหว่างทีมงานเก่ากับทีมงานใหม่นะครับน้องๆก็ที่ซ้อมกันอยู่หมองนี้แล้วพี่น้อง ก็ที่ซ้อมเต้นกันอยู่หมองนี้นะครับส่วนโรงครัวจะอยู่ฝั่งโน้น นะครับตรงนี้จะเป็นโดม